ต่างชาติมองมาเลเซียเริ่มที่จะแพงกว่าไทยไปหน้าแล้วทำการท่องเที่ยวตามหลังไทยยาวๆกันเลยทีเดียวเรื่องนี้มันเริ่มมาจากโพสต์ของลีโอนาร์ด แกรนต์ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการเดินทางและก็ความแตกต่าง ที่เริ่มทำให้มาเลเซียมันน่าเที่ยวน้อยลงในความรู้สึกส่วนตัวของเขานะครับ โดยก็เล่าว่าจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น และดูเหมือนว่าราคาสิ่งของต่างๆ ก็เริ่มจะแพงกว่าไทยอย่างชัดเจนมากๆในมาเลเซีย ซึ่งจากเดิมสถานที่ท่องเที่ยว และความดึงดูดของไทยนั้นก็เป็นจุดแข็ง ที่มันก็มีผลต่อการตัดสินใจในการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติมากๆ และการที่มาเลเซียก็มีราคาที่แพงขึ้นนั้นทำให้ความนิยมด้านการท่องเที่ยว ก็ยิ่งจะตามหลังไทยมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก ผมพบว่าหลายอย่างในมาเลเซียเริ่มที่จะมีราคาสูงขึ้นมันไม่เหมือน 10 ปีที่แล้วที่มาเลเซียยังดูคุ้มค่า และก็น่าสนใจที่จะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวเข้าไปเดินทางไม่ต่างจากไทย แต่ทุกวันนี้สิ่งต่างๆในมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นของกินรวมไปถึงเครื่องดื่ม โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยิ่งมีราคาที่ปรับขึ้นสูงกว่าไทยถึง 2 เท่า และอาจจะมากกว่านั้นซะด้วยซ้ำอันที่จริงมันเป็นส่วนสำคัญนะที่ชาวตะวันตกพวกเขาต้องได้ซื้อเครื่องดื่มเหล่านั้นอยู่แล้ว เมื่อเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ที่แตกต่าง อันที่จริงถ้าหากพูดถึงระดับการพัฒนา เมื่อมองด้วยสายตาผมก็รู้สึกว่าการพัฒนาก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ถ้าว่าราคาที่ต้องจ่ายในมาเลเซียนั้นกลับสูงกว่าประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัด คือถ้าเป็นที่สิงคโปร์ผมยังพอเข้าใจได้เพราะที่นั่นมีสถานะเป็นประเทศที่พัฒนากว่ามากๆ แต่สำหรับมาเลเซียนั้นไม่ได้พัฒนาทิ้งห่างไทยเลย แต่ราคากลับสูงกว่ามันอาจจะทำให้ผมไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก แม้กระทั่งราคาน้ำดื่มต่อขวดในตอนที่ไปมาเลก็แพงกว่าไทย ทั้งๆที่ระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตนั้นแทบไม่ต่างกันเลย แต่น้ำดื่มในมาเลเซียนั้นมีราคาที่แพงกว่า จากนั้นก็มีความเห็นของต่างชาติคนอื่นนะครับก็เข้ามาตอบกลับโดยบ้างก็บอกว่า แต่ราคาน้ำมันในไทยดูเหมือนจะราคาสูงกว่ามาเลนะ คุณต้องมองให้เห็นถึงสองด้าน นั่นก็อาจจะทำให้ต้นทุนการเดินทางของคุณนั้นสูงขึ้น ผมคิดว่าถ้าคุณเช่ารถยนต์ขับในประเทศไทยแล้วก็จ่ายค่าเดินทางค่าเติมน้ำมันต่างๆ ผมคิดว่ามันไม่ได้ถูกไปกว่ามาเลเซียเลย คุณควรจะลองมองให้เห็นในหลาย ๆ มิติด้วยสำหรับผมมาเลเซียก็มีสิ่งที่ถูกกว่าไทยด้วยเช่นกันนั่นก็คือน้ำมัน ซึ่งส่งผลต่อการเดินทางในการท่องเที่ยวมากๆ และแน่นอนมันเป็นหัวใจหลักเลยทีเดียวในการที่คุณจะเดินทางสำหรับค่าเครื่องดื่ม ตัวอย่างที่คุณยกมานั้นในมาเลก็ย่อมแพงกว่าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือในมาเลเซียก็มีสิ่งที่ถูกกว่าไทยด้วยเช่นกัน และน้ำมันนี่แหละคือสิ่งที่มาเลถูก พอเฉลี่ยค่าใช้จ่ายแล้ว ผมคิดว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักอยู่ดี ทางฝั่งของลีโอนาร์ดนะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า คือก็มีแค่น้ำมันเท่านั้นแหละที่ทำให้การเดินทางในมาเลนั้นถูกกว่าผมยอมรับในส่วนนี้ แต่ส่วนที่เหลือทั้งหมดในประเทศไทยยังไงก็ถูกกว่ามาเลเซีย แต่ประเด็นคือมันน่าคิดนะว่าทำไมในไทยถึงสามารถจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างได้ในราคาที่ถูกกว่า แต่มาตรฐานที่ได้รับในไทยนั้นไม่ต่างกันจากที่ใช้ จ่ายในราคาที่สูงกว่าที่มาเลเซียเลย ประเด็นที่ผมจะสื่อก็คือถ้ามาเลเซียเจริญได้แบบสิงคโปร์ผมก็ยอมจ่ายนะในราคาที่สูงกว่าไทย แต่ว่าผมรู้สึกว่าทั้งสองที่นั้นไม่ได้แตกต่างกันเลย และประเทศไทยทำราคาได้ถูกกว่า มาตรฐานก็ทำได้ดีกว่า และระดับการพัฒนาก็แทบไม่แตกต่างกัน ถนนหนทางทุกเส้นทางการเดินทางนั้นก็เดินทางได้สะดวกพอๆกัน ประเทศไทยก็ขยับเข้าใกล้มาเลเซียมากขึ้น แต่ในเรื่องของราคามาเลเซียนั้นไปไกลกว่า ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้ถูกอย่างที่คิด และผมบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเช่ารถยนต์แล้วก็ขับรถเติมน้ำมันที่มาเลเซีย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมักจะถูกคิดในราคาที่บวกเพิ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นค่าเดินทางผมคิดว่าในไทยกับมาเลเซียก็ไม่ต่างกันอยู่ดี ทีนี้ก็ไปจ่ายสิ่งต่างๆที่มันแพงกว่าในไทย มันก็แพงกว่า 2-3 เท่า สรุปว่าผมเกิดความรู้สึกว่าประเทศที่พัฒนาใกล้ๆกัน แต่อีกที่แพงกว่าเฉย มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่กลับไปที่นั่นอีก และก็อยู่ที่ประเทศไทย ความเห็นจากต่างชาติคนถัดมาครับแสดงความเห็นด้วยเช่นกันก็บอกว่า มาเลเซียไม่ได้น่าเดินทางไปอีกแล้ว แม้แต่สถานที่ท่องเที่ยว ผมคิดว่าถ้าไม่ติดเรื่องเงินนะ มาเลเซียยังไม่ได้มีที่ที่ดึงดูดพอ และก็ไม่ได้น่าสนใจเมื่อเทียบกับทางฝั่งไทย แต่ราคานั้นสูงกว่าก็น่าประหลาดใจมากๆ ใครที่ยอมจ่ายในราคาที่สูงกว่า พวกเขาต้องไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ไม่ซีเรียสจริงๆ ผมรู้สึกว่าความประทับใจที่ได้รับแทบจะไม่แตกต่างกัน แต่ประเทศไทยสามารถมอบความคุ้มค่าได้มากกว่า อีกทั้งยังมีมาตรฐานชีวิตที่ได้รับนั้นน่าประทับใจกว่า ผมสามารถเช่าที่พักดีๆได้ที่เกาะสมุยที่พักส่วนตัว แล้วก็มีสระว่ายน้ำในราคาที่ถูกกว่าในมาเลเซียถึง 3 เท่า และส่วนสำคัญก็คือเครื่องดื่มสามารถเลือกซื้อได้อย่างอิสระ ผมจะซื้อเครื่องดื่มในมาเลเซียก็ได้เช่นกัน แต่มันแตกต่างกันที่ราคา ตอนอยู่ที่ประเทศไทยผมไม่ค่อยกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่พอเป็นที่มาเลเซียก็มีความกังวลอยู่บ้าง คือราคาเครื่องดื่มเนี่ยมันสูงกว่าปกติที่ประเทศไทยมากๆเลย ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะพอๆกับที่เราเคยจ่ายอยู่ที่สิงคโปร์ซะด้วยซ้ำราคาที่มาเลเนี่ยมันสูงขนาดนั้นเลย ทางฝั่งของชาวมาเลเซียเองนะครับก็เข้ามาตอบกลับความเห็นนี้ด้วยเช่นกัน ก็เขาก็ตอบกลับในมุมของเขานะบอกว่า แน่นอนถ้าคุณจะเปรียบเทียบเรื่องเครื่องดื่มยังไงประเทศไทยก็สามารถทำราคาได้ถูกกว่า เพราะที่นั่นมีนโยบายที่แตกต่าง พวกเขามีความอิสระให้มากกว่า และก็พวกเขาไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของการดื่มมากนัก นั่นเป็นประเทศที่มีความอิสระมากที่สุดแห่งหนึ่งเลย แน่นอนเราไม่สามารถสู้พวกเขาได้ในเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณชอบในการดื่มนะคุณควรเลือกไปที่ประเทศไทยเลย ถ้าคุณซีเรียสเรื่องของราคาที่สูง อันที่จริงมาเลเซียเราก็เปิดกว้างเช่นกันในเรื่องของการดื่ม แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าที่นี่จะสูงกว่า สถานที่ท่องเที่ยวของมาเลเซีย อันที่จริงผมคิดว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากไทย แน่นอนมันอาจจะไม่ได้อิสระถึงขนาดที่แบบที่ไทยทำแน่นอนมันอาจจะดูไม่สนุก เมื่อคุณเคยเจอความอิสระในแบบที่เมืองไทยมี ผมคิดว่ามาตรฐานและคุณภาพชีวิตของมาเลเซียนั้นดีกว่านะ มันก็เลยมีราคาที่สูงกว่านั่นคือเหตุผล ผมเชื่อว่ามาเลเซียปลอดภัยกว่าไทยอย่างแน่นอน เพราะมาเลเซียเข้าใกล้การเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ความเห็นจากต่างชาติที่มองแตกต่างนะครับก็บอกว่า แต่ผมเคยไปที่ปีนังแล้วก็ลังกาวีมานะ ความแตกต่างจากไทยคือราคาที่สูงกว่านั่นแหละ ผมรู้สึกว่าสภาพทางภูมิศาสตร์นั้นไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก แต่ถ้าพูดตามตรงนะมันไม่สนุกเหมือนตอนไปเกาะที่ประเทศไทยเลย ตอนที่ผมไปเกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงัน สีสันความบันเทิงที่นั่นน่ะเรียกได้ว่าจัดจ้านมากกว่าอย่างทิ้งขาด และก็สามารถจ่ายได้ในราคาที่ถูกกว่า ที่พักก็ดีมากๆ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายๆคนถึงเลือกประเทศไทย เพราะไทยนั้นจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว ในขณะที่มาเลเซียจะทำการท่องเที่ยวแบบครึ่งๆกลางๆ และมีข้อจำกัดที่เยอะกว่า รวมไปถึงการที่ในช่วงหลังๆมีราคาที่สูงขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วย ยิ่งทำให้การดื่มในมาเลเซียนั้นถูกมองว่ามันเป็นอะไรที่มีราคาสูงกว่า ทางฝั่งของชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกลับเพียงสั้นๆว่าแน่นอนมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ คือถ้าคุณเทียบกับไทยนะ ยังไงยังไงประเทศไทยก็มีราคาเครื่องดื่มที่ถูกกว่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นอัตราการคิดภาษีในสินค้าตัวนั้นที่แตกต่างกันออกไป ในมาเลเซียนั้นเป็นที่รู้จักกันดีว่าราคาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะต้องมีราคาสูงกว่าเพื่อนบ้าน ต่างชาติคนต่อมานะครับก็แสดงความเห็นว่ามันน่าเสียดายนะที่มาเลไม่ค่อยมีไนท์คลับที่โดดเด่นมากนักแบบที่เจอในกรุงเทพ ไม่ว่าจะไปเมืองที่ไหนก็รู้สึกดูเงียบเหงากว่าเมืองที่มาเลนะ ผมรู้สึกว่ามันเงียบเหงาจริงๆในช่วงเวลากลางคืน เมื่อเทียบกับเมืองทั่วๆไปในไทย ในประเทศไทยจะมีความบันเทิงในช่วงเวลากลางคืนอยู่ทุกพื้นที่ ในขณะที่มาเลเซียก็มีทางเลือกที่น้อยกว่ามาก ผมคิดว่านี่เป็นส่วนสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวนะ และมันแทรกซึมอยู่ในภาคการท่องเที่ยวของทุกประเทศ ทุกประเทศที่จะโดดเด่นด้านการท่องเที่ยว พวกเขาไม่สามารถตัดชีวิตกลางคืนออกไปได้ แต่มาเลเซียก็อยู่กับร่องกับรอยมากกว่า ผมชอบที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาในช่วงเวลากลางคืน ผมรู้สึกว่าในช่วงเวลากลางคืนในไทยเนี่ยมันดูสว่างไสวมีสีสันอยู่ตลอด ผมไม่เคยเจอเมืองไหนที่ทำได้ขนาดนี้ แม้แต่นิวยอร์กเอง ที่เรียกว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล พอหันมาเทียบกับกรุงเทพแล้ว ผมคิดว่ากรุงเทพนี่ไม่เคยหลับเลยมากกว่า และสนุกกว่านิวยอร์กมากๆ สารภาพกลับมาที่มาเลเซียผมรู้สึกเสียดายแทนพวกเขาจริงๆ ด้วยความที่ทำเลทางภูมิศาสตร์พวกเขาอยู่ใกล้กับประเทศไทย ผมคิดว่ามาเลน่ะมีศักยภาพพอที่จะพัฒนาในด้านนี้ให้ดีกว่าไทยได้ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่สูงกว่า แต่มาเลเซียไม่เลือกที่จะทำอย่างนั้น พวกเขามองข้ามต้นทุนพื้นฐานที่มี และก็ไม่ทำแบบที่ไทยทำ ทางฝั่งของชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกับความเห็นนี้เขาบอกว่า ก่อนที่คุณจะแสดงความเห็นคุณน่าจะศึกษาประเทศทั้งสองประเทศมาก่อนนะ ทั้งสองที่แตกต่างกันไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันแค่ไหนก็ตาม แต่ทั้งสองประเทศมีนโยบายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ไทยนั้นสามารถมอบความอิสระให้กับนักท่องเที่ยวได้มากกว่าแน่นอน นั่นคือสไตล์ไทยตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่มาเลเซียใช้วิธีปฏิบัติที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำแบบไทยได้อย่าง 100% คุณอาจจะมองว่าเรามีระดับการพัฒนาที่สูงกว่า และอาจจะมีเงินที่มากกว่าไทยซะด้วยซ้ำแต่เราไม่สามารถทำแบบไทยได้ เพราะนั่นคือเอกลักษณ์ในแบบที่ไทยนำเสนอออกไปสู่สายตาชาวโลก คุณอาจจะเข้าใจว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็น่าจะคล้ายๆกับไทย แต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าประเทศรอบข้างของไทยก็ไม่ได้มีประเทศไหนที่ทำได้เหมือนกันเลย ไม่อย่างนั้นก็คงมีชื่อเสียงของประเทศรอบข้างโด่งดังไปพร้อมกับไทย แต่ก็ไม่มีประเทศไหนที่ทำได้ ทางฝั่งของต่างชาตินะครับก็เข้ามาตอบว่า สิงคโปร์ไงคือตัวอย่างที่ทำได้ในภาคของการท่องเที่ยว สิงคโปร์เล็กกว่ามาเลเล็กกว่าไทย แต่สิงคโปร์สามารถสร้าง man-made ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ไม่ได้ขายธรรมชาติเลย แต่สิงคโปร์ก็ดึงดูดความสนใจให้ผู้คนแวะมาที่เกาะแห่งนั้นของพวกเขาได้ นั่นคือสิ่งที่สิงคโปร์พยายาม แต่มาเลเซียนั้นมีศักยภาพที่เหนือกว่าสิงคโปร์มาก และผมมองว่ามาเลเซียนั้นจะทำแบบไทยก็ทำได้ แต่ติดที่ว่าพวกเขาไม่อยากจะทำอย่างนั้น ก็แค่นั้นแหละ ความเห็นต่อมาครับเขาบอกว่า ความอิสระแบบที่เมืองไทยมีนั้น มันเป็นความลงตัวแบบที่ประเทศอื่นๆ ไม่พร้อมที่จะทำได้ ตัวอย่างชัดๆก็คือ แต่ละประเทศก็จะมีกฎหรือว่ามีธรรมเนียมที่มันแตกต่างกันออกไป แม้แต่ประเทศไทยเองการเข้าวัดก็ยังมีธรรมเนียมเลยว่าจะต้องทำยังไงให้ดูสุภาพ แน่นอนที่มาเลเซียเราก็มีแบบของเราด้วยเช่นกัน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปด้วยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับต่างชาติเริ่มรู้สึกว่ามาเลเซียแพงนะ แล้วก็อาจจะทำให้ไทยยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีก เพราะว่าหลายๆอย่างนะครับในแง่ของการพัฒนาแทบไม่ต่างกันเลย แต่มาเลนั้นแพงกว่าเฉยเลย สำหรับความเห็นในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ หรือถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหว สามารถกดดูที่คลิปอื่นๆได้เลยนะครับ เรื่องของข้อที่สนใจได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ